ดิฉันนางสาวณิชาภา ลออวงศ์ ม.5/3 เลขที่29ค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐวดี ตันติวรานุกูล ชั้นม.5/2 เลขที่34 วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องการสกัดกรดออกซาลิกจากใบชะพลูเพื่อนำไปกำจัดสนิมในบ้านเรือนค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ สำหรับที่มาและความสำคัญนะคะ เนื่องจากในปัจจุบันบ้านเรือนของทุกๆบ้านมักมีสิ่งของที่ทำจากวัสดุโลหะ ซึ่งเมื่อสิ่งของที่ทำจากวัสดุโลหะเหล่านี้ได้ถูกใช้งานก็มักจะผุพังไปตามกาลเวลา และเมื่อสิ่งของที่ทำจากวัสดุโลหะเหล่านี้ได้สัมผัสกับอากาศ ก็จะทำให้โลหะเกิดการทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจนในอากาศ จนก่อเกิดสนิมขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่สนิมเหล่านี้มักก่อให้เกิดความติดขัดในการใช้งานสิ่งของที่ทำจากโลหะและเกิดสนิมขึ้น จากการศึกษาพบว่าใบชะพลูมีปริมาณกรดออกซาลิก 1,088.4 มิลลิกรัม หรือ 1.0884 กรัมต่อปริมาณใบชะพลู 100 กรัม ซึ่งมีปริมาณกรดออกซาลิกที่มากกว่าพืชผักพื้นบ้านไทยชนิดอื่นๆ และเมื่อกรดออกซาลิกได้ทำปฏิกิริยากับสนิมขึ้น จะทำให้สนิมเกิดการอ่อนตัวและสามารถหลุดลอกออกได้ง่าย ทางคณะผู้จัดทำจึงมีแนวคิดที่อยากจะนำสารที่มีอยู่ในผักพื้นบ้านไทยมาประยุกต์ใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ และอยากที่จะนำกรดออกซาลิกที่มีปริมาณมากในใบชะพลูมาใช้กำจัดสนิม
สำหรับการทดลองของเรานะคะ เราจะแบ่งการทดลองออกเป็น2การทดลองค่ะ โดยที่การทดลองแรกนะคะ ก็จะมีตัวแปรต้นก็คือชนิดของพืชที่นำมาสกัดกรดออกซาลิกค่ะ ก็จะเป็นใบชะพลูผักกาดขาว ใบโหระพา และใบคะน้าค่ะ เราจะนำใบของพืชทั้ง4ชนิดนะคะ ไปล้างน้ำให้สะอาด หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะฉีกออกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็แช่น้ำเป็นเวลา1วัน นำไป สกัดความร้อนในน้ำค่ะ ใช้ไฟกลางสกัดเป็นเวลา5นาที หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพักให้น้ำเนี่ยมีอุณหภูมิที่เย็นลงค่ะ แล้วก็กรองผักออกมา แล้วก็จะใช้น้ำนั้นนะคะ ในการแช่ตะปูสนิมของเราเอาไว้เป็นเวลา1วัน แล้วหลังจากนั้นที่เราแช่ไปแล้ว1วันเนี่ย ก็นำตะปูออกมาแล้วก็เช็ดออกด้วยผ้าผืนเล็กเบาๆค่ะ ผลการทดลองของการทดลองที่1นะคะ จะสังเกตได้ว่าลักษณะของตะปูที่แช่ในน้ำสกัดจากใบชะพลูนะคะ จะมีแท่งตรงสีดำสนิท มีรอยสนิมอยู่แค่เพียงเล็กน้อยค่ะ แต่ตะปูที่แช่ด้วยน้ำสกัดจากพืชชนิดอื่นนะคะ จะมีรอยสนิมติดอยู่เกือบทั้งแท่งเลยค่ะสำหรับการทดลองที่2นะคะ เราก็จะทำเหมือนการทดลองที่1ทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนตัวแปรต้นเนี่ยเป็นส่วนต่างๆของต้นชะพูที่นำมาสกัดกรดออกซาลิกค่ะ ส่วนของต้นชะพูที่เราจะนำมาใช้นะคะ ได้แก่ใบชะพูอ่อน ใบชะพูแก่ และลำต้นชะพูค่ะ ผลการทดลองของการทดลองที่2นะคะ จะสังเกตได้ว่าลักษณะของตะปูที่แช่ในน้ำสกัดใบชะพูอ่อนเนี่ย จะมีแท่งตรงสีดำสนิท มีรอยสนิมเล็กน้อย ในขณะที่ตะปูที่แช่น้ำสกัดใบชะพูแก่และลำต้นชะพูเนี่ย จะมีแท่งตรงสีน้ำตาลปนดำ มีรอยสนิมปานกลางค่ะ